สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่อง YouTube อุ๊ชิตับchannel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปช่องอุ๊ชิตับ แล้วก็จุงกะแมวบองโปนกรุบกรุบเคนียเด้อเดี๋ยวมามือคลิปอุ๊ชิตับไงเนี่ย บาท หมูจรอมไตรบาทมาแทงปลาแทงกบครับพ่อแม่พี่น้องเจออะไรแทงอันนั้นครับนี่ครับ ที่เด็ดอยู่ตรงนี้ครับฉมวกสยามค่ายอุ๊ชิตับ นี่ครับ คือเป็นฉมวก safety สามารถถอดได้เด้อพ่อแม่พี่น้องถอดได้เวลาเรา เดินทาง ไปไหนมาไหน ไปแทงที่ไกลๆเราก็ถอด ตอนนี้ไว้ใต้เบาะได้ครับ ถือแต่ด้ามไปแล้วก็ไปถึงหน้างานก็ประกอบได้หมุนเกลียวเข้าไปครับ นี่ครับที่เด็ด และที่เด็ดเมื่อกี้นี่พี่น้อง กบอบนี่ครับ กบอบนี่ครับ เมื่อกี้กดถ่ายไม่ได้กดถ่ายครับแทงไปแล้วครับเห็นไหมนะเปื้อนโคลนหมาดๆนี่ครับ กบอบ เปื้อนโคลนหมาดๆเลยพี่น้องกบอบครับ เสียดายมากครับไม่ได้คลิป ขับรถมอเตอร์ไซค์มาเจอมันกระโดดอยู่นานะครับ ก็เลย ใส่ซะจับเลยดูกันต่อพี่น้อง รอยกบนี่พี่น้อง รอยกบด้วยครับ สรุปผลงานครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับ ฉมวกสยามค่ายอุ๊ชิตับ นะครับ มาสรุปผลงานพี่น้องนี่ครับได้กบ ตัวหนึ่งตัวใหญ่นะครับ นี่ครับกบใหม่เด้อพี่น้องนี่นะแทง เปิดกล้องไม่ทันครับเห็นมันกระโดดก็เลย ตะมัวแต่ ตั้งกล้องเดี๋ยวมันโดดหายผมก็เลยแทงเลยไม่ได้คลิปเลยครับกบ แต่ปลาตัวนี้ได้คลิปอยู่ครับนี่ครับ พอให้อยู่ให้กินครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับ ได้กบ นี่ครับ กบอบ สวยครับ แต่แปลกมากผมใส่ลอบไม่ติดเลยครับ แสดงว่าพวกปลาซิวพวกอะไรมันยังเยอะอยู่นะครับ ปลาซิวมันยังเยอะอยู่มันก็เลยไม่กิน เบ็ด ไม่เข้ารอบนะครับ นี่ก็ไปช่อนนั้นแทงนะครับได้แค่นี้ครับพี่น้องคลิปนี้วันนี้ นะครับมาดึกแล้วก็เลย ปลาน่าจะ ขึ้นแล้วก็ลงไปแล้วครับ ปลามันจะขึ้นช่วงหัวค่ำนะครับ โอเคครับเดี๋ยวอุ๊ชิตับขอลาไปก่อนก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
វត្តប្រមីព្រឹង ក្លៀនវត្តនោសារ៉ា ដូរូសូសេនរៀនណា ប៉ាតានចាស់រៀនគីថា ចាំពាក្យសេនគ្រប់រៀន ខមាត់ជួសិនទនមាន ដែលខ น้องยัวใจ